กลับบัดนี้พี่น้อง หลังจากมาส่งหลานก็พากันกลับ เพิ่น <laughs> ว่าอยากบอนลองเบิ่งว่าลองแกงเบิ่ง บ๊ายบายเด้อเอ้าบ่บ๊ายบายข่อยเลย สาวนี่ก็ขี้คุยเองเลย บ๊ายบาย ดี ใครยัง
โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัย โอ้ยป้า ข้าเจ้าอยากได้อันนี้ข้างเฮือนนี่ป้าต้อง
อยากได้พี่น้อง
ใหญ่
เอาบ่ยังหลายดีได้
แม่นี่มาเก็บนี่ ป้าโต โทรศัพท์ปเตพี่น้อง ซูม ลกฟักสังแงงให้ป้าข้างเฮือนนี่พี่น้องมี FC เพิ่นก็อยากได้อีกคนนะ แต่จักสิ ทักกันทางใดแชทส่งกันทางใดเนาะ แม่จีกินข้าวพี่น้อง ป้าเมื่อเลยขอบใจหลายๆเด้อป้าเด้อ ป้าเพิ่นก็เดินทางกลับแล้วกับย่าพี่น้อง พ่อแอกับแม่จีกินข้าวหลังบ้านอ้นกะสิเข้าไปอยู่นำลูกก่อนพี่น้อง
ฮอดเฮือนแล้วมาอยู่เฮือนซานแล้วลูกสายหลาข่อย ป้าเพิ่น แม่เฒ่าเพิ่น พ่อแอนี่ปู่บ่
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเพิ่น
พ่อเจ้าจึงว่าปู่
เออ พ่อเฒ่าฮับแล้วแม่เฒ่าฮับแล้ว ย่าเนาะแม่ข่อย ย่าป้าฮับแล้ว พ่อแม่ก็ฮับแล้วพี่น้องเรียบร้อยมาอยู่เฮือนอยู่ซานแล้ว บัดนี้มันสิเข้าป่าหาเห็ดแล้วบัดนี้มันใหญ่แล้วจักหน่อยก็ ทางลาวเฮาก็นี่แหละพี่น้อง มีขันห้ามีศีลแล้วก็ แต่ตะโลครับลูกครับหลาน มาเฮือนก็บ่มีแฮงพี่น้อง คิดฮอดเฮือนหลายมื้อเลย
มื้อที่7
เออมื้อที่7
มื้อที่7มาฮอดเฮือนผู้ที่ทิศหนึ่ง
ไปเบิ่งปลาเบิ่งปู อยากว่าบักหลามาอยู่เฮือน ในที่สุดก็มาฮอดเฮือนแล้ว คนหล่อของพ่อก็ บ่หนาวเบิดบ่วะ
บ่หนาวเลยคือว่าเร่งแอร์ขึ้น
เอาไปลง เร่งนะคือว่าเป็นหวัด21ได้เนี่ย
เอาขึ้นอารมณ์เด้
บัดนี้ให้เป็นพักผ่อนเต้ๆก็สิไปล้างเต้านมแล้วก็เตรียมอาหารเพิ่นกินหยังมื้อนี้
เขาและเขาเจ้ามีว่ะ
มีอยู่ติพอมา หุง กินหยังบ่แกงจืดบ่มาแกงจืดแม่น
พอต้มเลยเด้กินต้มเลย
ต้มหมูต้มหยังมันเป็นไขมันบ่ไปหากินปานใด อดอ่ะ
กินหยังซะ
แกงจืด
กินจืด
เออ
จะสิเผื่อจะดังไฟเห็ดอีก
เออกินนำอีพ่อแหละเนาะสดพอมันน่ะ
จะลืมต้มน้ำไว้ให้ลูกเด้อ
อืม
น้ำ
เออยังสิไปซื้ออันนั้นนะอันใส่น้ำเตากาน้ำร้อนอะนะตัวเป็นขวดอันนี้ ซื้อบ่ เอ้าตัวอัน แล้วก็จอกเจ้าจอกเจ้าไว้เวลากินน้ำร้อนอะนะจอก
บ่เป็นหยังเลยเฮาต้มใส่หม้อหั่นแหละ ป้าว่าต้มแล้วกะมันเย็นมันยังแล้วเฮาหาใส่กระตุกไว้ก็ได้แล้วว่าขอให้เป็นน้ำซุป
อืม
เออ
แต่ว่า
เอาไว้ส่งนมให้หยังให้ลูกแล้วว่าได้
ดีสุดก็โต
แต่ว่าอยากให้ต้มมันสุกซะก่อนเอาน้ำดื่มมาต้มแล้วเอา
อืม อืม
อยู่เฮือนอยู่ซ่านเอาเด้อลูกเอ้ยอย่าซ่ออย่าแอบพ่อแม่ได้บัดนี้ได้
แอบตีตีก้นมาเลย
อยู่เฮือนเฮาบัดนี้ สบายเลย
ป้าก็ไปอยู่
ป้าแล้วสิกินฮอดปะเตี้ย
<laughs> อยู่นำกันเนาะมัน
ฮอดแพงเด็กน้อย
อยู่นำกันตลอดเด้จนมือผ่าจนฮอดมื้ออัน
อยู่นำกันตลอด7 มื้อ
มื้อคืนมื้อ
6 คืน 7 มื้ออยู่นำเราพี่น้อง
อืม เพิ่นก็ลักหอมแก้มได้
เลยถูก
ถูก
ทุ่ม
เออ
บาดนี้ก็กินนมแม่พี่น้องแม่เพิ่นก็
ตี
ปั๊มออกมาได้หลายเติบกินแล้วก็นอน
ได้สิ ทำหนัง อยู่ในเฮือนไปอยู่เลยย่างบ่ย่างไปขึ้นเทิงเฮือนคนเที่ยวขึ้นพวกนั้น
น้ำร้อนน้ำร้อน
กาน้ำห้อน
เห็นอุ้ยห้า
พ่อเอาบักโมนะพ่อ
บ่พังมันแม่นอยู่ห้องมันขอเต่ามันขึ้นแล้ว
ไปอยู่น้ำพ่อเฒ่าไป
เดี๋ยวมันเสีย
คนจับมือ
อ่า กำลังปั่นพี่น้อง ปั่นนมให้ลูก คันลูกกินนมก็สิประหยัดได้หลายเติบ กับสิเฮ็ดให้แม่อันน่ะ ลดหุ่นอีก ลูกกินนม นมก็มีวิตามินสูงบัดนี้ ต้านโรคต้านหยังคือท่านหมอเพิ่นเว้าแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า ได้เครื่องดูดพี่น้อง บางคำบ่ดูดเนาะ บ่ดูดพี่น้องจับใส่ก็บ่ดูด
ได้เครื่องดูดจาก FC
ขอมาขอบใจเพิ่นหลายๆ
ขอบใจ FC หลาย
เอาให้เฒ่า
ฝากมาให้
โอโต้
โตทองสวรรค์ โอ้ยมาตั้งแต่มายังไม่ได้พักผ่อนจะได้พักผ่อนนะเพิ่น เพราะว่า นั่งบนลากับวินหัวเจ็บหัวพี่น้อง
นมบ่ออกเนาะแม่จี้เพิ่นเว้าเนาะเดี๋ยวเจ็บหัวแม่นบ่
น้ำนมกับ นมเต้าใหญ่อยู่แต่ว่า มันบ่มีน้ำนะ
ฮะ เพิ่นขอเพิ่มบ่
เพิ่มให้เราบ่
เออเพิ่มแล้วซะ พ่อเฒ่าก็สั่งไม้
ความมือสุดท้าย
สั่งไม้อันนำพ่อตาพง ตาพงสบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง
ว่าเสร็จบ่ก็พ่อเฒ่า
โอ้ยบ่เฮาก็จะแก่ไป
มีแต่เฒ่าแก่
โอ้ แก่แล้ว
15แล้ว เจ้า
อ๋อ ขอบใจ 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 โอ้ โชคดี
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดถ่าน
เจ้าเอามาหมด หมดแล้วเงินน่ะ
แบบว่าตัดมาแล้วเฮ็ดอันเฮือนของกบพี่น้อง บ่อกบ พ่อเฒ่าเพิ่นก็บ่ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง มาก็เฮ็ดคอกให้
เออ ว่า โอ้ ขอบใจ ขอบใจ
<laughs> หายเหนื่อยเลยเด้อ พ่อเฒ่าพงก็
ไป ไป
เออ ไป
ไป
เอาโคกลงก่อน
เออ เอาเลย
ไปหาซื้อกินพ่อเฒ่าพงเอ้ย
โอ้ ขโมย ขโมยใส่ลูกเลย
หยอกกันอีก บ่อกบพี่น้อง เต้ๆ ก็ยังสิไปหาซื้อ ซื้ออันนะ ผ้ายาง ได้สองบ่อ เฮ็ดสองบ่อ เฮาสิทดสอบเลี้ยงจัก 200 ก่อน 100 หนึ่ง 200 ได้พอ ประมาณนี้
100 100 ก่อน
100 เนาะ เบิ่งก่อนมันสิรอดหรือบ่รอดเนาะ ช่วงระยะนี้
เบิ่งเนื้อที่เฮา มันหลายก็บ่ดีเด้ เนื้อที่เฮามันคับแคบ เอา 100 หนึ่ง เอารุ่นใหญ่โลด ซ้ำ 2 นิ้วนี่
ถึกโตหนึ่ง โตหนึ่งประมาณ ถ้าเป็นเงินบาทประมาณโต 2 บาทประมาณนี้พี่น้อง 2 บาท ถ้าเป็นเงินลาวก็ประมาณโต 2,000 กีบ แม่ 2 บาทก็ได้เนาะ 10 บาทเนาะ แม่นบ่
พันปลาย
พันปลายบ่ นี่แหละ อยากได้แต่ด้นเลยพี่น้อง มันก็เฮ็ดคอกไก่ให้ตื่มอีก แล้วสิไล่จับคืน
ลำละพันได้เหรอ เรา
พอเอาแหละ ต่างให้เพิ่นได้เงินเนาะ เพิ่นหานั่นหานี่ น้อง พ่อแอเพิ่นก็เฮ็ดบ่อเลี้ยงกบพี่น้อง มีแต่เฮาสิไปหาซื้อผ้ายางมา
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นมาเพิ่นก็หาบ่อนแนวเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตลอด
ยางใส่ บ่อนในบ่อนเฮาเกลือมันจุ
เอา
แพยางมาใส่
แพยางเนาะ อันนี้เป็นบ่อนเฮาสิใส่น้ำเนาะ บ่อนนี่
น้ำเบิดละทางข้าง โพนละอยู่ข้างกลาง บ่อนเฮาเกลือแล้วเห็น
เฮาก็ปลูก
ใส่ผ้ายางแล้วก็
ปลูกนำเนาะ ปลูกหาแนวปลูกใส่ตะกร้างเนาะ หาให้มันอันนั้นมีบ่อนส้นแดดว่ะ
ก้อนหินแล้วก็เอามาแต่งใส่ เฮ็ดบ่อนลี่ แล้วโกนไม้
หาโกนไม้เนาะมาใส่
กบมันมักลี่อยู่โกนอยู่ฮูได้
แม่น เฮาก็พอได้กิน พอได้อันนั้นแหละ ในครอบครัวพี่น้อง
บัดผ้ายางเฮาก็ดึงขึ้นที่แล้วบัด
ผ้ายางเฮาย่านบ่สูงบ่ สิบ่สูงผ้ายาง บ่สูงนะ เขาสิบ่ให้สูง แต่ขี้ร้ายมันก็สิประมาณนี้ มันสิขึ้นสูงส่ำนี้ จักเซนเขาเอิ้น นี่ส่ำนี้ ประมาณนี้
มันบ่เต้นออกว่ะ
บ่ เฮาก็สิว่าสินะ ซื้อย่างเขียวอ้อมเทิงอีก อีกชุดหนึ่งเนาะ
นั่นก็ได้
ใส่กระลังสีอ้อมขึ้นอีก เออ เตเต้ก็เก็บขี้เหงื่อแล้วก็ล้างอ่างปลา เตรียมสิเปลี่ยนน้ำแล้วก็เก็บขี้ออกขี้เหงื่อพี่น้อง คอกเป็ดก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จักหน่อยฮอดโมงก็เกือเป็ด พ่อแอก็เฮ็ดซอยหลายอย่างพี่น้อง ช่วงบ่อยู่เฮือนก็ เดี๋ยวก็ล้างอ่างปลาพี่น้อง มาฮอดแล้วก็สิล้างด้านหน้าแน่ เพราะว่าคนน้อยก็อยู่กับแม่ นี่อ่างปลาเฮาก็สิเอาน้ำหัวอาหารไปให้หดกกหมากยม กกหมากเฮา เพราะมันมีสารอาหารหลายน้ำนี่ก็ อันนี้ก็อ่างปลาดุก ปลาดุกน้อยพี่น้อง อันนี้ก็ปลาดุกก็เริ่มใหญ่แล้ว ปลาดุกนี่พี่น้อง โอ้ อวบอวบเลย ซอยๆ กันพี่น้อง เตเต้ก็สิหาเก็บขี้เหงื่อแน่ แล้วก็สิล้างอ่างปลาด้านหน้า แล้วก็ไล่หดกกไม้ ซอยพ่อแอ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ลาไปก่อน